นาทีระทึก ฮะ
ถอยรถวิ่งหน่อยเดี๋ยวกลัวตำรวจไปรุมรถเล่นมัน
เดี๋ยวถอย พี่เลิศมาหาบัว เราจะมาจิ้นกันในป่าลูก เดี๋ยวจะถอยรถให้นะ เดี๋ยวถอยรถให้แป๊บหนึ่งนะ เราก็ถ่ายคลิปไปแล้วนะ
สีอ้นดิ ข้างสีของเราอยากผูกเป็น
ไป อันนี้คิดว่าจะกลับบ้าน <laughs> จะขึ้นรถแล้ว ไปเลิศไปเลย หืมเสียงอะไร เสียงอะไรไล่เหรอ โอ้พี่บัวพังฝาแล้ว อ๋อติด โอ้ยพี่บัวพังฝาแล้วน่ากลัวมาก ไปแล้วยังไม่กลับลูก เข้าไปไหนกันหมดอ่ะ <laughs> ไปเราไปดูเลิศก่อน เจอกันแล้วเขาเจอกันแล้วครับ เขาเจอกันแล้วครับ บัวไม่รีรอครับ บัวโจกแล้วครับ บัวหาท่าแล้วครับ บัวหาจังหวะแล้วครับ
ผมเลยจะจัดอย่างเดียว
บัวไม่ได้สนใจเลยครับ ให้เขาผูกเข้าอะไรก่อนครับ เดินบอก พามาเห็ดยางพามาเห็ดยาง บัว นี่มันผู้ชายนะลูก
แต่ว่า
จิ้นเหรอลูกจิ้นเหรอ
ป่าที่เรา ได้ยินเสียง
ไม่ได้สนใจอะไรเลย ตอนนี้สนใจเลิศอย่างเดียว เลิศจ๋า เลิศมาเล่นกับบัวมา ขาห้าออกด้วยนะ ขาที่ห้าออกด้วยนะ
ไอเดียไอเดีย
เราจะไปไหนอ่ะมาหาบัวก่อนนะหงุดแล้วนะหงุดหงิดแล้วเนี่ย หงุดหงิดแล้วเนี่ย เข้าป่าดีกว่า ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว บัวออกมาแล้วมาหาเลือดแล้ว โอ๊ยไปไม่ถึงโอ้โหจับตูดก็ยังดี ใช่ไหมลูกหืมบัว ช่วยด้วย <laughs> ใจเย็นบัว จะไปให้เลิศลูก
ดู
นี่ นี่ ไปมาหาเหรอ
วนไปด่าเลิศ ที่ต้นเอียงหัวหรือที่น้ำบอก
เวลาไม่ช่วยแม่ลูก
อ่า
ฮะ เห็นบัวกินอะไรก็จะกินด้วยหมดนี่คนนี้
ไปป่ะป้ามาหาป้าแล้ว อันนั้นมาก็ยืนเหงาชะงอกอยู่
<laughs>
อืม
เลิศยัง เลิศยังไอ้นี้อยู่ ยังไม่ชินตื่นเต้นอยู่
นี่พูดออกไปนี่ โอ้ย
หนู ไปหาหญิงทีนึงแล้วนี่หญิงอึเลย นี่ นี่แน่
เอาป่ะ
นี่ นี่ อึให้ดูเลยนี่
ฮะ
อ้น <laughs> อ้นไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ดู อันนี้จะ หอมใบไม้ไหมล่ะ
เอาป่ะ
เห็นพี่บัวกินอะไรก็กินหมด
มามาป่ะ
ไม่อยากไล่น้องลูก ให้น้องเล่นด้วย
เอามา
เสียงต้นไม้เหมือนมันจะกรอบมาก
เอามา
เวลาหนีก่อน
เอามาเลยบ่ เอามาเล่นปลาเลยดิ
อันนี้ก็จะไปเอาต้นไม้ที่บัวหักมา
เดินมาก็ยืนเหงาทำไมยืน่ง้อย
นี หัวเอาไหม บัวหักให้แล้วในหัว หัวเอาไปดิ หัว หัวนั่งอยู่นู่นนะคะ
ได้ไหมลูกมาได้ไหม
นิ่งละ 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 นิ่งละ
ฮะ มามามา มามาเออมาคนไปให้แล้วมา
เด็กๆพากันวิ่งเล่นดินนะคะ เจ๊จะเปิดแล้ว อุ้ยทางนี้มีเลือดมีเลือด เลือดออกมาแล้วเลือดออกมาแล้ว มีเลือดออกมาแล้ว มีเลือดออกมาแล้ว เลือดออกมาแล้วบัวบัวเห็นแล้วบัวเห็นแล้ว บัวเห็นแล้ว บัว บัวเห็นแล้วบัวเห็นแล้วถอยถอยถอย ถอย
เฮ้ย เริ่มแล้วเริ่มออกอาการแล้ว
บัวเห็นแล้วบัวเห็นแล้ว บัว อันนี้อะไรนี่
เริ่มออกอาการแล้ว เริ่มเราเริ่มออกอาการแล้ว
บอยฝั่งนี้แล้วนะคะ หญิงเป็นไรนะหญิง เฮ้ย ฟังอะไรหญิง แอบฟังอะไรหญิง หญิงตัวกลมๆดีจังเลย พี่บัวเข้าไปป่าฝั่งกันนู้นแล้ว เข้าไปในป่าลึกแล้ว ไปทำป่าให้ราบละ มีเด็กแอบเข้าไปนะคะ เดี๋ยวก็ได้ โดนพี่บัวไล่ออกมาแหละไม่ร้าย ตกใจตกใจ เห็นแต่งาขาวๆ นี่ ไอ้หญิงหญิงหญิง เด็กๆเป็นนิ่งๆกันนะคะ
ตัวบัวไปไหนอ่ะ
นี่ไง ออกมาแล้วครับ ฮู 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 อย่าพังใส่แม่ลูก
เฮ้ย
อ้อมไปฝั่งนู้นเหรอลูก บัวก็นิ่งละ หญิงก็นิ่งละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องพายบัวบานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กินใหญ่ไหมไหม